ตักตึงตักัตึงตักตึง
สวัสดีคร บ อ่ะบอกเพื่อนหน่อยสวัสดีคร
ครัับ
บ วันนี้พี่เปาจะทำอะไร
ล้างจมูก
ล้างจมูกนะครับ นี่ครับ เอาอีกแล้วครับ เพื่อนๆรอดูนะ อ่า นะครับ one two three อืม เห็นไหมเวลาเขานี่เขาสั่งเบาๆ อ่าอ่าด้านนี้ ไหนด้านไหน one two three อย่าก้มลงต่ำ แม่มองไม่เห็นรูจมูก อ่ะ เอามา นี่เพื่อนๆดูนะ one two one two three อ่ะ เนี่ยเพื่อน พี่เปากั้นหายใจ แล้วก็สั่งเบาๆ อ่ะ ดูรูนี้นะครับ เช้าๆต้องต้องล้างบ่อยหน่อย ต้องล้างเยอะหน่อย โอ้หันหน้ามาทางนี้สิ เอาต้องเช้า เช้าๆต้องล้างเยอะหน่อย เพราะว่า พี่เปานี่ครับ เพราะตอนเช้า ผีกระสือครับ มันเข้าคอ
พี่เบียงกลับอย่าง
ยางเอามาเร็วๆมาเร็วๆเอาเพื่อนๆดูเพื่อนๆดู เร็วๆเร็วๆมาดูกับเพื่อนๆมาพี่เปา
ได้โยงไปไหน
เออมา one two three สุดท้ายครับ นี่ครับ one two three อ่ะโอเคเอาฝากกดติดตามเลยครับ ฝากกดติดตามอะไร
ช่องเบียงปลาแล้วกด subscribe แล้วก็บ๊ายบาย
บาย